คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ข้าพงหลายร้องเพลงถวายพระองค์และกระทำเสียงชื่นบานถวายพระสิริแห่งความรอด เพราะพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่ง และทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือพระทั้งหลาย พระราชกิจของพระองค์กอบด้วยการอัศจรรย์และเต็มล้นไปด้วยพระคุณความรักและพระเมตตา พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระดำรัสของพระองค์ตรัสตักเตือนไว้ว่าปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี การปรึกษาก็ดี จะเอาชนะพระเจ้าไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนให้ข้าพงหลายตระหนักในการดำเนินชีวิตที่ยำเกรงต่อพระองค์ เพราะทุกๆสิ่งนั้นจำต้องสำเร็จไปตามแผนงานและพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวทั่วใต้ฟ้าที่กระทำแต่ความดี โดยไม่ได้ทำความบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์เหตุเพราะทุกๆคนต่างก็ยังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณด้วยกันทั้งนั้น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ทั้งบาปทางความคิด ทางคำพูด และทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงช่วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อุปนิสัยของข้าพงหลาย ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนพื้นแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ และขอให้ความสว่างแห่งพระเมตตาคุณของพระองค์ช่วยเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพี่น้องคนไทย ให้เห็นความจริงว่าพระองค์ทรงรักและทรงห่วงใยมากมายเพียงใด โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายได้พบกับคนที่กำลังจะรอดทุกๆวัน เพื่อจะได้ชักชวนเขาทั้งหลายเหล่านั้นให้หันใจกลับมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าด้วยเหตุผลที่กอบด้วยความรู้ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน